สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ เรามาออกกำลังกายกันนะคะ เริ่มจากเรานั่งคุกเข่าค่ะ มือเราเท้าเอวไว้นะคะ จากนั้นปุ๊จะเตะขาซ้ายออกทางด้านข้างนะคะ โดยที่หันปลายเท้าชี้ออกทางด้านข้าง ตั้งเข่าไว้นะคะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะค่อยๆย่อสะโพกลงค่ะ ลำตัวเราตั้งตรงนะคะ ค่อยๆกดสะโพกลง จากนั้นเรายกขึ้นค่ะ ปุ๊จะทำนะคะ เซตละสิบห้าทีค่ะ สอง สาม ค่อยๆหย่อนสะโพกลงนะคะ สี่ ห้า ลำตัวตั้งตรงไว้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคนะคะ คราวนี้เราสลับข้างนะคะ เป็นขาขวาค่ะ หันปลายเท้าชี้ออกทางด้านข้างนะคะ มือเท้าเอวไว้ จากนั้นนะคะ เราค่อยๆย่อสะโพกลง หนึ่ง เซตละสิบห้าทีเท่ากันนะคะ ค่อยๆหย่อนสะโพกลงไปค่ะ สอง สาม ลำตัวตั้งตรงไว้นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะรู้สึกล้าวๆนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคนะคะ ครบแล้วก็พักระหว่างเซตได้นะคะ อย่าลืมทำสามเซตนะคะ